ไม่ง่ายเลยนะครับไม่ง่ายเลยนะครับชลบุรีเขาเตรียมตัวมาเล่นกับเราอย่างดีแต่ว่า จริงๆเราก็มีโอกาส ทำได้ดีในหลายๆช็อตนะนำก่อน สองศูนย์ มีโอกาสจะเป็น สาม ด้วยซ้ำไปแต่ว่าจบไม่ได้เองนะฮะแล้วก็แต่ก็ต้องชมชลบุรีด้วยวันนี้มา เตรียมตัวมาเล่นอย่างดีแล้วก็ ผู้เล่น อย่างเติร์กอะไรของเขาก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับแต่เรามาพลาดเรื่อง ลูก set piece ซึ่งเป็นจริงๆเป็นจุดแข็งของทีมเราแต่วันนี้ ที่เสียประตูน่ะเกิดจากการสื่อสารในในทีมณขณะนั้นเองนิดเดียวนะครับที่จริง มันต้องมีคน mark นะเป็นเป็นหน้าที่ของคนคนหนึ่งใน ในตำแหน่งที่ที่เขายิงประตูได้แต่เราสื่อสารกันผิดก็เลย พลาดเสียประตูที่จริงเราไม่น่าไม่ควรจะเสียลูกอย่างนี้ซึ่งซึ่งเราเน้นมากทั้ง เอ่อเป็นผู้เข้าทำหรือว่าเป็นผู้ตั้งรับอะไรกันแล้วแต่นะครับก็ต้องไปแก้ไขกันเรามาคุยกันใหม่ครับ
พี่โอ่งครับได้ไปแชมเปี้ยนลีกนะครับพี่การตีหนึ่งในสี่นะตอนนี้เป้าหมายถือว่าสำเร็จหรือยังของพี่โอ่ง
เอ่อก็ถือว่าสำเร็จแล้วในแบบนี้นะครับอาจจะเร็วไปเร็วไปด้วยนะครับ ก็ก็ถือว่าต้องขอบคุณน้องๆนะครับ นักเตะที่ช่วยกันทำให้เรามาถึงจุดนี้ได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 ้ในเร็ววันเราแมตช์ต่อไปในเลกแรกมันก็จะได้คลายขึ้นไม่ต้องกังวลมากขึ้นแล้วคราวนี้ก็เลยน่าจะ ทำผลงานออกมาได้ดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าบางทีเราไปกังวลกับ เรื่องจะไปแชมเปี้ยนลีกเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่ณตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์สบายๆแล้วคลี่คลายนะน่าจะทำได้ผลงานได้ดีขึ้นด้วยซ้ำไปครับ
ดานิเอลโตติครับพี่วันนี้ดูเขามุ่งมั่นเป็นพิเศษเลยแบบจะพิสูจน์ตัวเอง
ใช่ใช่ ครับ
ตอนนี้พี่มองยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้จริงๆ ตอตเต้เขาคุณภาพอยู่แล้ว เขาไม่เคย ผมจะเรียกอะไร คือให้เล่นตำแหน่งไหนเขาทำหน้าที่ของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดจริงๆถ้าไม่มีข่าวการซื้อตัวอะไรเพิ่มผมค่อนข้าง happy กับตอตตินะครับก็ถามว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นที่น่าเสียดายเราเราถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของ บี จี นะครับยิ่งยิ่ง การอยู่ ร่วมกับทีมมาหลายๆปีเนี่ย ถ้าคนสังเกตวันนี้เขาเปลี่ยนตัวออกปุ๊บเขาร้องไห้เลย เขาก็คงแบบก็เหมือนว่าใกล้เวลาผมละใกล้เวลาผมละเข้าไปทุกทีอ่ะก็ก็ต้องขอบคุณโตตินะตรงนี้ด้วยนะครับ
เจนลบหน่อยครับเจนลบถือว่ายกระดับตัวเองขึ้นมาได้ดีพอสมควรกับการเล่นให้ บี จี
ก็ดีขึ้นดีขึ้น ค่อนข้างเยอะอะเจนลบมาจาก ครั้งแรกๆที่เข้ามาในสโมสรบีจีผมผมก็ไม่ค่อย โอเคกับเขาเท่าไหร่นะแต่ว่า ด้วย คำสั่งเจ้านายสั่งให้ <laughs> ต้องเอาให้ดีขึ้นให้ให้ได้ก็ถือว่าเขาทำ พัฒนาตัวเองได้ได้เยอะ เยอะขึ้นมากผิดหูผิดตานะครับ ก็ถือว่าโอเคมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีมที่จะมีผู้เล่นแบบนี้ที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้นมาช่วยทีมได้ยกระดับทีมได้ครับผม
เมื่อกี้พี่เตี้ยบอกว่า บี จี คือเพื่อนแล้วเขาก็มองว่า บี จี เนี่ยน่าจะเป็นแชมป์นะ พี่โอ่งมองไงบ้าง
อ๋อก็ถ้าไม่แชมป์ก็คงออกยกคณะป่ะ <laughs> ต้องถามโค้ชโค้ชสะสมด้วยนะ <laughs> ไม่ครับก็เพื่อนกันเพื่อนกันก็ขอบคุณด้วยสำหรับคำอวยพรก็ขอให้ สมพรปากโค้ชเตี้ยแล้วกันนะครับ